ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปในเช้าวันนี้นะคะ
มัทธิว ยี่สิบสาม ข้อสิบสอง ใครยกตัวขึ้นจะต้องถูกทำให้ต่ำลง ใครถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น หนึ่งเปโตรบทที่ห้า ข้อห้าถึงข้อหก ในทำนองเดียวกันพวกท่านที่อ่อนอาวุโสก็จงยอมเชื่อฟังพวกผู้อาวุโส ท่านทุกคนจงสวมความถ่อมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกัน เพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพราะว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร ยากอบบทที่สี่ข้อหก แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ ยากอบบทที่สี่ข้อสิบ พวกท่านจงถ่อมใจลงต่อองค์ผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะทรงยกชูท่าน สุภาษิต ยี่สิบเก้า ข้อยี่สิบสาม ความหยิ่งของคนนำเขาให้ต่ำลง แต่ความถ่อมตัวจะได้รับเกียรติ
ค่ะขอบคุณมากสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า ในวันนี้นะคะ ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความยิ่งใหญ่ ความถ่อมใจและระเบียบนะคะ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบสอง ใครยกตัวขึ้นจะถูกทำให้ต่ำลง ใครถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น นี่เป็นพระคำของพระเจ้าที่พระเจ้าให้ถ้อยคำมา อย่างเร่งด่วน <laughs> ก็รู้สึกว่าพระคำของพระเจ้าไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเราก็ไม่ได้ปรึกษากันนะคะ แต่พระเจ้าสำแดงส่วนตัวให้แบ่งปันพระวจนะ เมื่อเห็นภาพต่างๆที่เกิดขึ้น พระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของเราเป็นผู้ที่ได้รับพระพร ภาพที่โดดเด่นของคนที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงคือความถ่อมใจของพวกเขา ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน พวกเขาก็จะให้เกียรติผู้นำของเขา ซึ่งพระเจ้าแต่งตั้งพระเจ้าได้ทรงเจิมและแต่งตั้งผู้นำ เมื่อเราเรียนรู้ในการให้เกียรติผู้นำ ผู้เล็กน้อยนะก็ไม่น่าจะมีปัญหา เหมือนท่านอัครทูตบอกนะคะ เราก็จะให้เกียรติผู้เล็กน้อยได้ มันมีสาเหตุ มันมีที่ไปที่มา เราจะไม่ได้ให้เกียรติกันแต่ต่อหน้า หรือนะลับหลังเราก็เป็นอีกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้ในการให้เกียรติผู้นำ บ่งบอกว่าเราสามารถที่จะให้เกียรติคนเล็กน้อยได้ เราจะไม่เป็นแพะแต่เราจะเป็นแกะ นั่นคือสิ่งนี้พระเจ้าปรารถนาในตัวตนของเรา ในชีวิตของเราที่โดดเด่น และยิ่งใหญ่ก็คือความถ่อมใจ นะคะ เมื่อเราถ่อมใจให้กับผู้นำให้เกียรติผู้นำของเรา นั่นคือการให้เกียรติโครงสร้างหลักการและรักษาระเบียบ นี่คือทำให้เราคิดถึงบางสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเมื่อพระองค์ทรงเลี้ยงฝูงชนที่มีผู้ชาย ห้าพัน คน ไม่นับผู้หญิงและก็เด็ก พระองค์พูดกับสาวกของพระองค์ว่าจงให้พวกเขานั่งลงเป็นหมู่หมู่ หมู่ละประมาณห้าสิบคน สาวกก็ทำตาม คือสาวกสั่งผู้คนเหล่านั้นก็นั่งลง อย่างเรียบง่าย รู้ไหม การที่เราเชื่อฟังคำสั่ง มันเป็นความถ่อมใจ ถ้าเราฟังคำสั่งผู้นำไม่ได้ โดยเฉพาะคำสั่งของพระเยซูเนี่ยนะคะ พระคำของพระเจ้าเนี่ยพระองค์สั่งเรา เราไม่เชื่อและเราไม่ทำตามก็จะมีปัญหา การที่เราจะทำตามมนุษย์ก็ยาก การที่เราจะให้เกียรติผู้นำก็ยาก การที่เราจะให้เกียรติพ่อแม่ บิดามารดอนก็ยาก เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยนะคะ ดิฉันก็สัมผัสว่าบรรยากาศในโลกนี้การให้เกียรติกันและกัน มันลดน้อยถอยลง มันเสื่อม ความรักก็เยือกเย็นลง อย่าบอกแต่ว่าภัยพิบัติเกิดขึ้น ยุคสุดท้ายคนจะเสื่อมถอยในเรื่องการให้เกียรติแก่กันและกันนะคะ แล้วความรักก็เยือกเย็นลงด้วย เพราะนั้นวันนี้ก็แบ่งปันว่าขอให้เราที่จะเป็นคนถ่อมใจ เพราะว่าคนถ่อมใจนะคะ มันเป็นความยิ่งใหญ่ มันบอกว่าคนนั้นน่านับถือ มันบอกว่าคนนั้นน่ะเป็นคนที่ให้เกียรติโครงสร้างของพระเจ้า หลักการและก็รักษาระเบียบ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่ในบ้าน เราก็ต้องให้เกียรติพ่อแม่ อยู่ในที่ทำงานเราก็ต้องให้เกียรติเจ้านายนะคะ อยู่ในหมู่บ้านเราก็ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่บ้าน เราก็ต้องมีการให้เกียรติอยู่แล้ว วันนี้พระเจ้าเชิญชวนหรือท้าทาย การที่เราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่คือต้องถ่อมใจ นี่คือคนถ่อมใจมันจะโดดเด่นมาก รับคำสั่งนั้นอย่างเรียบง่าย ไม่ขัดขวาง บอกให้นั่งก็นั่ง บอกให้จัดกลุ่ม คือสามารถที่จะฟังคนอื่นได้ นั่งลงในกลุ่มที่จัดการได้ และพวกผู้ชายก็นั่งลงด้วย เห็นไหม ที่พระเยซูบอกให้สาวกไปบริหารจัดการ เพราะว่าสาวกก็ได้รับคำสั่งจากพระเยซู เมื่อรับคำสั่งจากพระเยซูก็ไปทำต่อ รับคำสั่งแล้วก็ไปทำต่อนะคะ เขาก็ไปบริหาร ไปสั่งให้ผู้ชายให้นั่งเป็นกลุ่มๆ แต่ถ้าคนเย่อหยิ่งล่ะ เขาไม่ใส่ใจคำสั่งที่ง่ายๆหรอก เขาอาจจะโมโหด้วยซ้ำถ้าไปสั่งเขา พี่น้องต้องระมัดระวัง เวลาเราจะไปที่ไหนทำอะไร นะไม่มีที่ไหนไม่มีระเบียบ ทุกที่มีระเบียบวินัยโดยเฉพาะการเข้ามาในคริสตจักรพระเจ้าจะสร้างเราให้เป็นคนที่ถ่อมใจ บางทีปฏิคมอาจจะไปแนะนำท่านให้จอดรถ ให้มีระเบียบท่านก็ต้องถ่อมใจ ถ้าคนในคริสตจักรไม่ถ่อมใจ ข้างนอกก็ไม่รู้จะว่ายังไง เราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องรับคำสั่ง รับคำสั่ง แล้วก็มาทำตามแบบนะคะ ไม่ใช่ฮึดฮัดแต่เรียบง่าย ยินดี หรือแม้แต่ปฏิคม หลายครั้งแต่ละคริสตจักรปฏิคมก็ทำงานยากลำบาก เพราะว่าไปเชิญใครมานั่งข้างหน้าไปก็แปลกจริงๆนะคะ ฉันเห็นหลายที่นะคะ ที่คริสตจักรเราก็พยายามฝึกพี่น้องให้มีระเบียบวินัย อย่าไปนั่งแต่แถวข้างหลังแล้วก็ปล่อยข้างหน้าเก้าอี้ว่าง ก็ไม่รู้จะจัดเก้าอี้ทำไม จริงไหมคะ จัดไว้ให้ใครนั่ง ใครมาก่อนก็นั่งก่อน ต้องฝึกเป็นคนที่ถ่อมใจแล้วก็มีระเบียบ ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ก็คือคนที่ถ่อมใจ แล้วก็มีระเบียบวินัย มันไม่ได้เป็นโดยอัตโนมัติ แต่มันเกี่ยวข้องกับจิตใจที่ถ่อม มันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณที่ให้เกียรติ ให้เกียรติพระเจ้า ให้เกียรติผู้นำ แล้วก็ให้เกียรติกันและกัน ให้เกียรติผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้งเจิมเขาไว้ตามบทบาทหน้าที่ คริสตจักรก็มีโครงสร้าง ตั้งหัวหน้าเซลล์ออกไป ลูกเซลล์ก็ต้องฟัง และเมื่อเราฟังเราก็ได้รับพระพร เมื่อปฏิคมเขาทำงาน เราก็รับคำสั่ง เพราะว่าเขากำลังจัดระเบียบ เขากำลังทำให้ทุกสิ่งสวยงาม ไม่ว่าจะจัดรถ จัดเก้าอี้ ทุกคนต้องเป็นคนไม่ใช่เจ้าระเบียบนะคะ แต่เป็นคนมีระเบียบ ไม่ใช่เป็นคนจู้จี้ เจ้าจี้เจ้าการ จัดการควบคุมคนนั้นคนนี้ ไม่ใช่ แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบ มันเกี่ยวข้องกับความถ่อมใจ มันเกี่ยวข้องกับจริยธรรมคุณธรรมที่สวยงาม ไม่ใช่เข้ามาในโบสถ์ละเกะละกะ ไม่รู้อะไรเป็นอะไร แล้วก็ไม่สวยงาม ไม่มีภาพที่สวยงาม เด็กๆก็ไม่รู้จักให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ เดินชนผู้ใหญ่ก็ยังไม่ไหว้ ไม่สวัสดี ไม่เคารพไม่ให้เกียรติ บางคนบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าคริสตจักรมีประเพณีฝรั่ง <laughs> ประเพณีพระคัมภีร์นี่แหละค่ะ พระคำของพระเจ้าสอนให้เราถ่อมใจนะคะ อ่า ดู หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อห้าถึงข้อหก ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
ในทำนองเดียวกันพวกท่านที่อ่อนอาวุโสก็จงยอมเชื่อฟังพวกผู้อาวุโส ท่านทุกคนจงสวมความถ่อมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกัน เพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพราะว่าพระจะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร
เอเมนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะเราขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ที่เราจะสวมความถ่อมใจ ถ่อมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกันและพระเจ้าจะพระเจ้านะคะกำลังแจ้งให้เราทราบนะคะว่าพระเจ้าจะต่อสู้กับคนที่หยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรเอเมนเพราะฉะนั้นนะคนที่ถ่อมใจต่อผู้เล็กน้อยคนที่ถ่อมใจต่อกันและกันเมื่อเขาปฏิบัติหน้าที่เมื่อปฏิคมลุกขึ้นปฏิบัติหน้าที่ถ้าเราฟังเขาเนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนถ่อมใจการให้เกียรติผู้นำแสดงว่าเราเป็นคนถ่อมใจบ่งบอกว่าลึกๆจากวิญญาณเราเป็นคนถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าการที่เราไม่มีระเบียบวินัยฟังดีๆนะคะการที่เราไม่ให้คนอื่นจัดระเบียบให้กับเราหรือไม่ยอมที่จะอยู่ภายใต้ระเบียบวินัยของโครงสร้างที่พระเจ้าอนุมัติอนุญาตให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างครอบครัวโครงสร้างในโรงเรียนโครงสร้างในคริสตจักรโครงสร้างในหมู่บ้านในชุมชนฟังดีๆนะคะเพราะว่าความเย่อหยิ่งของคนคนนั้นเพราะเขาเป็นคนไร้ระเบียบซึ่งบ่อยครั้งบ่งบอกว่าภายในของเขาเย่อหยิ่งก็ขอพระเจ้าช่วยนะคะที่เราจะไม่มีวิญญาณเย่อหยิ่งเมื่อเราไปที่ใดเราก็ต้องเข้าใจกฎแล้วก็กติกาเราต้องเข้าใจในสังคมในบทบาทเมื่อเรานะทำตามเราจะผ่อนคลายแล้วก็จะสงบเมื่อเรารับคำสั่งเราก็จะได้รับพระพรเพราะฉะนั้นในหนังสือเปโตรบอกว่าจงสวมความถ่อมใจไม่ใช่เย่อหยิ่งถ้าเราให้เกียรติผู้เล็กน้อยเราให้เกียรติแก่กันและกันได้ก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ถึงเวลาพระเจ้าจะยกท่านขึ้นหรอกถ้าใครยังไม่ยกท่านขึ้นท่านก็ไปยกคนอื่นขึ้นให้เกียรติคนอื่นขึ้นและท่านก็จะได้รับพระพร การเห็นพี่น้องเข้ามาในโบสถ์ทักทายสวัสดีไม่เพียงแต่เราสวัสดีแต่อาจารย์หรือหัวหน้าเซลล์เราสวัสดีทุกคน เราให้เกียรติทุกคนเด็กๆก็ต้องเรียนรู้ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ดิฉันก็สอนนะคะแต่ว่าดิฉันก็เปลี่ยนใครไม่ได้จริงๆแต่ฉันก็สอนลูกๆสอนเด็กๆสอนยุวชนเยาวชนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ยกมือสวัสดีนะลูกให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะลูกและพี่น้องเวลามาโบสถ์ก็ให้เกียรติแก่กันและกันทักทายสวัสดีปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีและเพลงนมัสการมีคำพูดที่ให้เกียรติแก่กันและกันไม่ใช่เราไปมีคำพูดที่เย่อหยิ่งต่อกันและกัน ผู้ที่เย่อหยิ่งแม้จะปรารถนาความเพิ่มพูนความเจริญหรือความก้าวหน้าก็ไม่ค่อยจะได้หรอกเพราะว่าเขามีปัญหากับพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าบอกแล้วไงว่าพระเจ้าจะต่อสู้กับคนที่เย่อหยิ่งพระเจ้าให้เราเลือกก่อนทุกครั้งพระเจ้าจะส่งบางคนพระเจ้าจะให้บางคนบางทีพระเจ้าส่งเราไปบางที่เพื่อพระเจ้าจะฝึกเรานี่แหละเพื่อจะให้เราเป็นคนที่ถ่อมใจ รับกฎระเบียบที่ต่างๆได้ พระเจ้าก็ฝึกฉัน ไม่ใช่ฝึกแต่พี่น้องนะคะ ฝึกที่จะปฏิบัติคนอื่น ฝึกที่จะรับใช้พระเจ้า ฝึกที่จะฟังคำสั่ง บางทีฉันอยู่ในโรงเรียนผู้รับใช้พระเจ้ายังไปตามให้ฉันมากวาดโบสถ์เลย ไปประกาศด้วย ฉันก็ได้ยินฉันก็ออกมา โอเค พอเลิกโรงเรียน ฉันยังไม่เข้าบ้านเลย ฉันไปกวาดโบสถ์ก่อน <laughs> ฝึกที่จะถ่อมใจ เพราะว่าเรายำเกรงพระเจ้าไงคะ เราก็เลยให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราก็เลยให้เกียรติตามบทบาท ฝึกค่ะ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาอันสมควรพระเจ้าจะยกชูท่านขึ้น ลูกๆเราก็จะให้เกียรติเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำก็จะไม่กบฏต่อเรา ก็จะให้เกียรติเรา แล้วก็จะให้เราเกิดผลได้ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่เย่อหยิ่ง ช่วยฉันด้วย ช่วยพี่น้องด้วย ขอพระเจ้าให้เราถ่อมใจ เพราะว่าความถ่อมใจเป็นความยิ่งใหญ่ เราก็มีระเบียบ ใครก็แล้วแต่ก็เขาก็ต้องการคนที่ถ่อมใจนี่แหละ ถ้าทำงานกับคนที่ถ่อมใจ มันเป็นเรื่องที่ โอ้ เกิดผลมาก แต่ถ้าคนเย่อหยิ่งทำงานก็ยาก การเกิดผลก็ยาก เพราะว่ามัวแต่ขัดขากัน <laughs> มัวแต่พูด โอ้ กว่าจะเติบโต กว่าจะเข้าใจ โอ้ ต่อสู้อยู่นั่นแหละ มันก้าวหน้ายาก พระเจ้าประทานพระคุณกับคนที่ถ่อมใจบางที เนื้อหนังเราไม่ชอบ สิ่งที่เขาสั่ง สิ่งที่เขาบอก สิ่งที่เขาเตือน เราก็ไม่รู้ทุกอย่าง แต่ที่เราถ่อมใจ เพราะว่าเราเป็นคนเชื่อฟัง เป็นคนให้เกียรติพระเจ้า พระเจ้าจะยกชูท่านขึ้น เราไม่ฟังเนื้อหนังแต่เราฟังพระเจ้า เมื่อเรามาประชุมที่คริสตจักร เราได้รับคำแนะนำ เราได้รับฟังคำสอน เห็นด้วยไม่เห็นด้วย เราก็ไม่ต้องไปต่อต้าน เราไม่ต้องไปขัดขวาง เพราะว่าเราเป็นคนที่ถ่อมใจ เมื่อพระเจ้าส่งเรามาก็คือพระเจ้าจะสร้างเรา เราก็ฟังคำของพระเจ้า ถ่อมใจไปเถอะ เดี๋ยวพระเจ้ายกชูท่านขึ้น เมื่อท่านอยู่กับภรรยา เมื่อภรรยาไม่ฟังท่าน ท่านหงุดหงิดไหม ท่านนำได้ดีไหม เมื่อลูกไม่ฟังเรา เรานำครอบครัวได้ไหมล่ะ กระจุยกระจายเป็นคนละทิศละทาง เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกตั้งแต่อยู่ในบ้าน ก็เรียกว่ามันไม่ได้เกิดโดยอัตโนมัติ แต่มันมีการฝึก พระเจ้าต้องการให้เราฝึกนิสัยที่สอดคล้องกับพระวจนะ บางทีเราไม่เห็นด้วยกับผู้นำ เราก็ต้องฝึกเชื่อฟังเขาด้วย และถึงเวลาพระเจ้าจะคนที่เป็นผู้ตามที่ดี จะเป็นผู้นำที่ดีในอนาคต เราไม่เข้าใจทุกอย่างดูเหมือนว่า โอ้ ทำไมเขาไม่เข้าใจเราเลย โอ้ ทำไมเขาอย่างนี้อย่างนี้นะ ฉันก็เคยเป็น แต่เมื่อฉันฝึกที่จะเชื่อฟัง พระเจ้าก็ยกชูเราขึ้น เอเมน เพราะฉะนั้นก็อย่าบ่น จงปฏิบัติ อย่ายึกยัก <laughs> นะคะ อย่าโกรธ เมื่อมีปฏิคมไปบอกให้คุณว่า โอ้ ลุกขึ้นไปนั่งข้างหน้านะคะ เพราะว่าข้างหน้ามันไม่เต็ม พอเวลามองลงมามันไม่สวย มันไม่มีระเบียบ มันก็ถูกต้องตามที่เขาบอก เพราะฉะนั้น โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ จะฟังง่ายๆ เดี๋ยวพระเจ้าจะยกชูท่านขึ้น อันนี้เป็นนิดๆหน่อยๆ บ่งบอกนิสัยเราว่าเราเป็นคนเย่อหยิ่งหรือถ่อมใจ นะคะ ในสถานที่ทุกที่แหละมีระเบียบมีมีคนดูแล มีผู้จัดการสถานที่ อย่าไปดูหมิ่นพนักงานต้อนรับ เขาเป็นทูตของพระเจ้า เขาไม่ได้เงินเดือนนะคะ แต่เขาน่ะรักพระเจ้า เขาก็เลยถ่อมใจที่จะรับใช้พระเจ้าปฏิบัติพี่น้อง คนที่กวาดโบสถ์ คนที่ดูแล คนที่จัดเก้าอี้ คนที่คอยต้อนรับ โอ้โห สุดยอด ก็ขอพระเจ้าช่วยนะคะ มันก็มีหลายเรื่องแต่อันนี้ฉันก็พูดในบริบทที่เห็นเห็นกันในที่เราทำงาน ที่ที่เราทำงานนี่แหละ เราก็ไม่ไปเอาที่ทำงานของคนอื่นมาพูด แต่เราก็จะพูดถึงคริสตจักรนี่แหละ เพราะเราทำงานในคริสตจักร เราก็จะยกตัวอย่างได้ชัดเจน ไม่ว่าเราจะไปคริสตจักรไหนก็แล้วแต่ เราก็ต้องมีระเบียบวินัย เราก็ต้องให้เกียรติผู้รับใช้ ให้เกียรติปฏิคม ให้เกียรตินะคะ ซึ่งกันและกัน ผู้เล็กน้อย เราก็ให้เกียรติเขา นี่คือความถ่อมใจ ความถ่อมใจเนี่ยคือความเร็วในการถูกยกขึ้น ความถ่อมใจคือความรวดเร็วสำหรับชีวิต เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเพื่อความยิ่งใหญ่นะ ถ้าเราอยากจะเห็นพระเจ้าอวยพรเราก้าวหน้าพัฒนาเจริญรุ่งเรืองถ่อมเข้าไว้ ถึงเวลาพระเจ้าจะยกขึ้น เพราะว่าเป็นตามพระคำ พระคำบอกกับเราว่าถ้าเราถ่อมใจพระเจ้าจะยกขึ้น แต่ถ้าเราเย่อหยิ่งพระเจ้าจะสอนคนที่เย่อหยิ่ง ขอให้พวกเราถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ โดยเฉพาะในคริสตจักรขอให้ทุกคนเขาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างง่ายดาย อย่าไปขัดขืน อย่าไปต่อต้าน อย่าไปต่อสู้ เพราะในคริสตจักรฝึกไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าที่ที่ไหนจะฝึกได้ เพราะที่นี่เป็นคนของพระเจ้า ถือว่าคนของพระเจ้านี่เป็นคนที่มีความรัก มีความถ่อมใจ มีความยำเกรงพระเจ้าอยู่ในตัวอยู่แล้ว ฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะ ฉันเชื่อว่าคนที่มาโบสถ์เป็นคนที่ถ่อมใจ กล้า กล้าที่จะเอาพระเจ้า กล้าที่จะอยู่ฝ่ายพระเจ้า กล้าที่จะแสดงตัวตนให้คนเห็นว่าเรายอมรับพระเจ้า เราก็เลยยอมรับพระวจนะ ยอมรับกฎระเบียบ ยอมรับซึ่งกันและกัน ความก้าวหน้าจะไม่จำกัด นี่คือวิธีที่จะทำให้เราได้รับพระพร เพราะว่าเราทำตรงตามพระคำของพระเจ้า เมื่อเราถ่อมใจลงพระเจ้าจะยกเราขึ้น ในหนังสือยากอบบทที่สี่ข้อที่หกข้อที่เจ็ด มันจะหนีเราไป เมื่อเราน้อมรับพระวจนะทำตามพระคำของพระเจ้า และคนที่เขาทำตามพระคำพระเจ้ากำลังรับใช้พระเจ้า แนะนำเรา เราถ่อมใจอย่างรวดเร็ว โอ้พี่น้อง พระเจ้าจะถึงเวลาพระเจ้าจะยกชูท่านขึ้นแน่นอน นี่คือวิธีที่เราจะสัมผัสกับการเติบโตแบบก้าวกระโดด และการที่เราจะได้รับเกียรติจากพระเจ้า จะได้รับเกียรติจากผู้คนมากมาย ทุกอย่างจะให้เกียรติคนที่ถ่อมใจ ขอพระเจ้าอวยพรเรา ขอพระเจ้าช่วยเรา ช่วยฉันด้วย ช่วยพี่น้องด้วย ที่เราจะมาฝึกฝนชีวิตของเราให้เป็นคนที่ถ่อมใจ นะคะ และมีระเบียบวินัย เริ่มตั้งแต่ในบ้าน ในครอบครัว ในคริสตจักร ในกลุ่มเซลล์ เพราะว่าเราเป็นชุมชนที่มีความสว่าง ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะ ขอให้เราเป็นคนที่ถ่อมใจ ว่านอนสอนง่ายต่อพระพักตร์ของพระเจ้า เป็นคนที่ไม่เย่อหยิ่งฮึดฮัด ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าอวยพรเรา เมื่อเราถ่อมใจลง พระเจ้าจะยกชูเราขึ้น เราขับไล่วิญญาณเย่อหยิ่งออกไป เราทุบตีการงานเนื้อหนัง ป้อมความคิดเหตุผลจอมปลอม ที่เย่อหยิ่ง ปฏิเสธวิญญาณของคาอิน ที่เย่อหยิ่งต่อพระเจ้า แล้วฮึดฮัดต่อสู้กับพระเจ้า ต่อสู้กับแผนการแผนงานของพระเจ้า หรือเด็กๆที่ต่อสู้ กับพ่อแม่ต่อสู้กับครูบาอาจารย์ หรือเราต่อสู้กันและกัน ไม่ให้เกียรติแก่กันและกันวันนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงขนาบและทำลาย แผนการของซาตานให้มันสิ้นซาก ที่มันจะไม่มาสร้างนิสัยที่ไม่ดีให้กับพวกเรา ขอให้เราเป็นคนที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า และถ่อมใจลง ที่เราจะเชื่อฟังผู้นำ ให้เกียรติผู้นำ ให้เกียรติกันและกันสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพร
พระเจ้าอวยพรค่ะ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
อวยพรค่ะพระเจ้าอวยพร
อวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ